I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Yena Roaming ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Yena Roaming ของผมเองนะ โอเค ช่วงต้นเกมก็มาช่วย mage เคลียร์กลางก่อนนะครับ ก่อนจะเติมเลน carry นะครับทุกคน เล่น roam เนี่ย พยายามแบบเคลียร์ wave แล้วพา mage เดินนะครับ ประมาณนี้นะครับ Yena เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น roam ที่แบบ ต้องการเลเวลนิดนึงนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ถึงจะสามารถแบบวิ่งดักพุ่มได้นะครับ ช่วงต้นเกมก็จะไม่มีอะไรมากครับสำหรับ Yena นะ ถ้ายังไม่เวล4นะครับ ยังดักคนแบบ burst ชุดเดียวยังไม่ตายนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะมาพาซิลฟาร์มไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมนะ เพราะว่า Yena มันทำอะไรยังไม่ค่อยได้นะครับ ได้ก็ได้แค่แบบดัก combo แค่นิดหน่อยนะครับ 2-1 นั่นเองนะครับทุกคน รอเวล4 Yena จะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับ ป่าค่อนข้างจบไวนะเกมนี้ ฟาร์มเสร็จไวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปแท็กกลางก่อนนะครับ เผื่อมีตัวดักนะ โยกเยกนิดนึง ยังไงเพื่อนลำไปโอเค first blood ได้ double kill สวย triple kill ปะสวยงาม ซิลได้ triple kill ไปครับช็อตนี้ถือว่าทำค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพยายามแบบ วิ่งลงไปปิดแล้วนะครับ รอดักคนก่อนละกันใกล้จะเวล4แล้วนะสำหรับ Yena ผมนะ นาคอสยังไงขอชุดนึงไม่ตายวะ ได้นิดหน่อยนะครับ พอตอดไปนะ โอ้โหเทลไปเสิร์ฟตายเลย นาคอสมันฝืนตีว่ะทุกคน ทาร่าก็ยังไม่4นี่จ้าโอ้มันเพิ่ง4ถอยก่อนนะครับช็อตนี้ ใจเย็นนะเพื่อน ถ้าคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคได้นกครับ แต่ว่าทำค่อนข้างสวยนะ ล่างมังกรออกตีมังกร ช็อตนี้เราก็จะตีมังกร โอเค นาคอสเทลมันจะลึกเกินไปละตัวนี้ โอ้โห เทลโคตรลึกเลยนะครับเกมนี้ ไม่รู้มาโยนหรือเปล่านะ อยู่ดีก็วิ่งไปหลังป้อมเขาแย่ๆ ก็เจอ carry แบบนี้ก็อยู่ยากนิดนึงครับ ก็ผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านไอเทม aura buff ด้วยนะเกมนี้ จะไม่ออกล้างนะครับ
I will lead my men.
แต่ก็ต้องดูตามสถานการณ์ก่อนนะครับ
It's my wish and duty.
แลดจังหวะนี้โดนดัก โอเค สวย โอ้โห อยาก flicker ว่ะ แต่ไม่ได้อะ รอนะครับ นาคอสก็โผล่มาแล้ว เอาทาร่าก่อนละกัน ทาร่ามันมี ulti เราไม่มีตัดเลือดด้วยนะครับ เบิร์นมันไม่ตาย เดี๋ยวเราพยายามแบบดักสูงไว้นะครับ เผื่อมีตัวเดินผ่านนะ ขอตัด buff ฟ้าก่อนละกัน เอาเลย ใครได้ก็เอา ช็อตนี้ยังไง โอ้โห โดนผลัก จูบ flicker ไปแล้วจ้า 2 สวย ออก ออก ตายแน่นอนถ้าไม่ออกอะ ช็อตนี้ โอเค ก็มา warp ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอกลับก่อนนะครับทุกคน
My dreams.
เอาละครับ ก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ ถือว่าเสียป้อมล่างไปช็อตนี้ ทาร่าเวล7เลยเหรอ ไม่รู้ว่าทีมเขาตัวอะไร roam นะครับ มาดิ มาดิ น่าจะทาร่า roam นะ ทาร่าก็เวลเยอะเกิน เราเป็น roam ครับ ยังไม่อยากแท็ก creep เลนกลางนะ รอเอาให้ mage ก่อนนะครับ เอาดิเพื่อน บนเยอะ เขาน่าจะสลับกันแล้ว
Even I have things I'm not good at.
รอของก่อน ไอเราก็ เดี๋ยวขึ้นเป็นล้างเลยนะครับ เจอวันเดอร์ด้วยนะ เกมนี้ ไม่ออกแล้ว aura buff ออกล้างก่อน ล้างมันแบบมันนานนะครับทุกคน ตั้งแบบ 90 วินะ โอเค ได้ไหมเพื่อน มาเดะจึ๊บ ผลักไป โดนเฉย โอเค สวยงาม แต่หายไปไหนกันหมดเนี่ย ระวังเราโดนดักนะเพื่อน ก็ช่วยเพื่อนตีไปก่อนนะครับ เล่นโรมมิ่งพยายามโซนให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเล่นง่ายนะ ยังไงนาคอส นาคอสน่าจะหลอนพูดนะตอนเนี้ย แทบไม่ได้ฟาร์มเลยนะนาคอส เล่นกดดันให้สุดๆครับเล่นยีน่า ตัวมันทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะ ลูเมียตายปะเนี่ยเพื่อน น่าจะรับทันนะครับ มาดิ flicker หนีไปเพื่อน ชาร์จ โอเค รับได้ครับ รับได้ แต่เราไม่น่าพุ่งใส่ทาร่าเลยเมื่อกี้ เราจะน่าจะพุ่งใส่แรดมากกว่านะครับ เพราะว่าทาร่ามันไล่ฆ่า mage แล้วนะ ผมเลยพุ่งใส่ทาร่านะ กะว่าจะใบนะครับ โอเค ตีไป จึ๊บจึ๊บ60 บาท มังกรเล็กก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะ ก็ได้ตังค์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ตีนะ ถ้าเป็นป่าก็สามารถแวะมาเอาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ Dark Slayer กับมังกรใหญ่อย่างเดียวนะครับ ถ้าอยากเกิดไวนะ ขอดักตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันรู้นะเนี่ย มาดิ ใบเซตหนึ่ง เกือบแตก แต่มันมีฮิล มันมี ulti นะครับ เดี๋ยวดักสูงเลยครับช็อตนี้ รอ และจะวิ่งผ่านมาไหมนะ เห็นเขาหายแล้วนะครับ ตรงกลาง2คนนะ เอานาคอสก่อนแล้วกัน แต่ skill ออกหมดแล้ว แย่ละ ชาร์จ สวน มาดิ ขอนาคอสสักตัว โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห เมื่อกี้ไม่ตายเฉยนะครับ นาคอส รอดไปได้ไงกันเนี่ย สวยลิงเพื่อน เอาได้ไหมนะ น่าจะตายแล้วนะ โดนเปิด map ด้วยนะลิงเรา พยายามโซนช่วยเพื่อนนะครับ เล่นยีน่านะ ถ้าดักพุ่มได้ก็ดักนะครับ ตัวนี้มันดักพุ่มค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็แยกดันค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ ตัวมันเร็วอยู่นะ เติมไฟก็ดีนะครับ แต่ผมแนะนำให้ดักพุ่มดีกว่านะ จะได้แบบดักกินง่ายๆนะครับ รอใครสักคนวิ่งผ่านมา ไม่มีใครวิ่งมาเลย ยังไงแลดคอมโบเซตหนึ่ง skill หนึ่ง flicker โอ้โห ไม่โดน ตามไม่หยุด โอ้ล้างสวย โอ้โห ตาย ช็อตเมื่อกี้ก็คุ้มนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยแลก roam กับ mage เขานะ เป็นตัวทำ damage เลยนะ mage เขาเนี่ย ยังไงช่วยก่อนผลักออกให้เพื่อนแต่ผลักไม่โดน ชิบหายแล้วสวยยังได้อยู่ ไปต่อได้ไหลไหล ยังไงยังไง เอานาคอนมาแต่ไหนเนี่ย จึ๊บ โอ้ย โดน ผลัก สวย นี่ skill หนึ่งสะบัด ยังไง ใบให้เพื่อน โอเค ได้แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวทำ wave ล่างให้เพื่อนก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะครับ ถ้าใคร combo โหดเนี่ย ถือว่าโหดมากเลยนะ แต่มันจะแพ้ตัวที่แบบเลือดเยอะๆนะครับ แบบพวก burst ไม่ตายนะ มันต้องจะเป็นต้องพึ่งเพื่อนนะครับ ถ้าเจอพวกแบบหนาๆจริงๆนะ ถ้าแบบเปิดชุดเดียวแล้วมันไม่ตายเนี่ย เราอาจจะ โอกาสตายเองสูงนะครับ เจอพวก fighter ดูดเลือดประมาณนี้นะ Yena มันไม่ชอบตัวดูดเลือดนะครับ เพราะว่า Yena เนี่ยมันเป็นตัว burst นะครับ burst ชุดเดียว skill ไม่มีก็ ตายเองครับ ยังไง burst ไป ได้ครึ่งหลอดแล้ว ค่อนข้างกดดันได้ดีเลย Yena roam เรานะ มาดิเพื่อน อยากจะได้มากๆ เอาแล้ว ปิดได้ครับช็อตนี้ ว่าฝั่งเขาแบบ เอาตายเฉย โอ้โห ปิดเขา เราตายเอง ออกทอยก่อนนะครับ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่ละ รอครับ รอมันแหลมอีกนิดนึง มาแล้วจ้า โอ้โห โดนผลัก สวย โอเค เลือดก็จะหมด ตายตายตาย ขอกลับไปรีก่อนครับ โคตรเจ็บเลย สกอร์ก็ นำเลยนะ 17-5 นะครับ เดี๋ยวพยายามทำ wave ก่อน จึ๊บจึ๊บ โอเค สวย skin ค่อนข้างสวยเลย จึ๊ดจึ๊ด รอทอยครับ เราจะได้เล่นง่ายกว่านี้นะ เจอแรดแบบ burst ไม่ค่อยเจ็บนะครับ แรดเนี่ย burst ค่อนข้างแรงเลยนะ ulti ไถทีเกือบตายนะครับเราเนี่ย ลิงน่าจะหลักดักแรดได้ปะ ยังไงแรด โอ้โห เยอะ เยอะว่ะ โอ้ย ตีคือ ตายตายตาย เยอะจัด เลือดเราก็โลด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากกลับเลยอ่ะ ไม่กลับ ไม่กลับ ไม่อยากกลับ ขอกลับก่อนแล้วกันนะครับช็อตนี้ ฝั่งเขาน่าจะเอามังกรอยู่นะครับ เอา Dark Slayer อยู่นะ ร้านไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปซ้อนเพื่อนก่อนนะครับ ตรงนั้นน่าจะมีประเด็นนะ น่าจะมี fight ทาร่าก็ตายไปแล้ว ได้ไหมนาคอสสวยงามเพื่อน 2 ตัวไปเลย วันเดอร์ปิดนะ รับ พยายามรับซิลนะครับ จังหวะนี้กดล้างให้เลยจ้ะ ulti ไม่โดน ถึงโดนก็ stun ไม่ได้ ว่ากดล้างนะครับ ยังไงแรดเอาคาบ้าน เอาคาบ้าน น่าจะตายครับ โอ้โห ตาย ฝากด้วยนะเพื่อน เราไล่ให้สุดๆละ ทุบมัน สวยครับ คีปเดินช้าจัด รีบเดินรีบเดินคิมเอ๋ย โอเคครับ ก็น่าจะจบแล้วล่ะครับสำหรับเกมนี้ โอเคครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน เกมนี้ MVP ก็ยกให้ซิลไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm.